ฝ่ายหากำลังเริ่มครับพี่น้อง สิเอาสามเข่งขึ้นเทื่อเดียวเลยบ่นี่ ท่อนใส่กันบ่สิท่อนใส่กันบ่
บ่สิตอนมานี้
ว่าเราจะแบกเอา
โอ
ให้ให้ให้น้อยให้น้อยให้น้อย
้ พญาหัวสิเบ
บ่ให้หลาย พลังบ่มีแล้ว
เบิดพลังล่ะ
บ่ได้เด้
อ่า สายสันผู้พายนั่นเมื่อบ่แล้วบ่ ผู้สิมาเอาขึ้นซอยฮะ
ไปไหน
ใครสิเอาปลาขึ้นซอยนี่แหละ
ไปไหนกันอยู่หั่นแหละ
บ่พลังบ่มี
พลังบ่มี มีแต่บ่ประตองกาย
เอาแต่ผู้หนุ่มนะมาหาบนี่เนาะ คนบ่มีพลังบ่เอามาหาบว่าซั่น
เนาะ มีแต่ประตองกายเนาะเฮ้ย
บ่ลงไต่ปลา
ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดพี่น้องเอ้ยผู้
เอา
ปลาตองล้วนๆเต็มคักเต็มเขียงปลออีหลีตัวนั้นผู้ตัวนั้นก็เต็ม
อย่าเต้นบ่ได้โตน้ำตาย
บ่เบิด
ไม่ขาดนี่
โธ่ผู้หาบจนผุนครับพี่น้อง โอ้
สามสิบกิโล
สามสิบกว่าโลครับปลานี่เพิ่นว่า ไป ชีวิตทาจะบ่น้อคนหนุ่มนี่น้อฮะ
อย่าฮักก็แล้วกันแต่ข้านบ่ฮักบ่เป็นหยัง
วิทาจะบ่ บ่ฮักบ่ฮักไม่ค้านนี่เบิ่งอยู่ หรือว่ามันบาทบาทเดียวโลดบ่ เออขึ้นท่าเลยเด้อพี่น้องบานบันไดก็หลายขันได้ครับผู้ บันไดหลายขันครับโอ้ เยินเพิ่นเยินนักๆเนาะพี่น้องเนาะผู้หาบนี่ <laughs> น้ำก็บกลงไกลแหละครับแต่หาบไกลแน่ว่าซั่น โอ้ หาบปลาเต็มสองเข่งก็ยังบ่เบิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้แบกก็มีทั้งหลังผมผู้นี้ ปลาออกห้วยครับ ห้วยสาขาแม่น้ำโขง อุ้ย เอ้าเบิ่งคันไดเพิ่นก็ได้ครับผู้ บันไดก็มาตรฐานคักนี่ ไป พิธาแหละผู้นั้นบาดนี่ ผู้น้ำหลังคือสิบ่นักปานใดดอกน้อ
บ่นับแต่บ่มีแห้ง
<laughs> ไปเลยครับ บำบำไปเลยเพิ่น มาพี่น้องมามาพี่น้องมามาเบิ่งปลาหลากหลายชนิดครับ แต่ว่าปลาตองกับปลากดเรืองลายกว่าหมู่ครับตองครับแต่ว่าปลาม่วนนี่
เออมันใส่
เป็นปลาเก่งปลาเปลี่ยนนี่บ่หลายครับรอบนี้
ใส่ใส่ใส่
ก็มีลายเนาะครับต้นก็มีปลาเอิ้นครับแต่ตัวบ่ใหญ่ ข้างแดงก็มีครับ ในเข่งก็ยังเลยพี่น้องเพิ่นบ่ทันออกมาเบิด มันเพิ่นมานคักอุ้ย ปลาออกห้วย คือมานคักมานแหน่ ตัวนี้ก็รุ่นน้อย กำลังเอารุ่นน้อย
ไปได้จะกดเหลืองขึ้นมานี่
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ ครบสูตรเลย
เออร้อยสาม
ครบทุกอย่าง
โอ้อันสามสิบโล
ครบทุก หลายชนิดครับ
บ่
อยู่นี่
ไปเว้าผิด
มีหลายชนิดมีหลาย
ร้อยแปดสิบจังได้เด้อ
อย่างโอ้
ไปบ่ได้
ต้น
ร้อยกบพ่อใหญ่มันซื้อมาแล้ว
งามอีหลีครับมีแต่ตัวงามๆปลาตอง
เออ หาเท่านี้ละแม่ เออไปบ่ได้ก็บ่ไป ปลาได้สามสิบกว่าโลอยู่
ปลาในนี่ทั้งเบิดนี่สามสิบกว่าโลเกือบสี่สิบโลครับพี่น้อง
ปรากฏประมาณ ปรากฏจักโลพอ สดๆใหม่ๆเอาขึ้นมาของ
มีแต่ปลาสดๆมีแต่ปลาใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
กดมันก็สิบโลแหละ ปลาตองก็ยี่สิบนี่แหละ
ปลาแม่น้ำโขง มื้อนี้
โอ้ยมันก็งามแต่มันหันใจแปลกๆ
เดี๋ยวออกมาใหม่กับ ปลาปากปลาเปลี่ยนครับตัวนี้
เออแต่มาเอามาเบิ่งเอา
ปลาเก่ง นี่ก็ปลาเก่ง
มันมันขายง่ายได้ปรากฏหันขายง่าย
ลาบเหนียวกับปลาตองนี่แหละมันคักเนาะหัวหมูแล้วนะเพิ่น
อืม
ปลาตองประเภทลาบเหนียวสู่ปลาหยังสู่ปลาตองบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันว่าลาบเหนียวนี่สำหรับสำหรับผมดอกละว่าสำหรับผู้มักอย่างอื่นก็บ่จักคือกัน แต่สำหรับ
ได้อยู่
ผมนี่ว่ามันรับปลาตองนี่แหละประเภทลาบเหนียวหัวหมู
เออเออ เอาไปเบิดหันแหล้วแม่เอ้ยตัวหน่อยตัวใหญ่มันจะได้สีรวมเด้
ติดแต่เชือก
ก็บ่น้อยแห้งแล้วก็พอดีแกงพอดี
นี่บ่ บ่ปลาออกห้วย
ดีงาม
เพิ่นตึงแหเอา
ได้
เพิ่นกัดไว้แล้วเพิ่นก็ตึงแหเอา ปลาออกห้วยรอบสองรอบสามเลย <laughs> ปีนี้น้ำขึ้นดู ขึ้นแล้วก็ น้ำบกก็เอาอีกขึ้นแล้วก็น้ำบกก็เอาอีกเอาอยู่ตลอดนะ น้ำขึ้นมาก็ปลาเขา มันน้ำบกก็ปลาออก ออกก็เอาเขาก็เอา เอาก็ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแม่น้ำโขงมันงามหลาย
ให้เราไปอยู่
งามแห้งครับ หลายอย่างอีหลี
ไปส่งบ่
รุ่นนี้แม่นรุ่นปลาปากปลาเปลี่ยนเนาะรุ่นนี้เนาะ โอ้ รุ่นมันเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับปลาปากปลาเปลี่ยนก็ตั้งหากกดเหลืองก็ตั้งหาก
เพิ่นน่ะห้าสิบโลโอ้อันเพิ่นอยากได้เบิดหั้นแหละปรากฏ แต่เพิ่นให้ค่าส่งเจ้าห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ปลาตองก็ตั้งหากแต่ว่ารุ่นนี้มาที่มีแต่ปลาปากปลาเปลี่ยนครับปลาเก่งสมกันเนาะพี่น้อง
เพิ่นเอารวมเบิดเบิดบ่ บ่
ฮะ
ขายรวมเลย
บ่แล้วเออ